อ้ายมาดิ คนไม่สบาย วันนี้เราอยู่กับ game อะไรนะ มันคือ game อะไรนะอันนั้นอะขีดขีดเขียนเขียนอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheButterFlame
มา วี วีกับด้าน วีกับด้านอีกรอบ ไอ วี วี ไอ เอส วีกับด้าน โอ้ย แล้วก็วาดไปเรื่อยๆ ห้าม ห้ามให้ ไอ้พวกนี้ถึงพื้นโดยปลอดภัย ห้ามมันถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ เราจะต้อง แกล้งมัน โอ้ย สัต เออ แซดนะ แซด เฮ้ย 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 วาดยากเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ เหมือนจู ไอ้ เออเออวู นี่น่ะว้า ว่ะ กำลังภายใน ภายนอก ว้าย เออ มาดิ ฟึบฟึบสี่สิบห้าสี่สิบหกไปต่อ วิ อึบอึบ อะชึบ เฮ้ยนั่นมันนั่นมันโจรมันน่ะ ขโมยขโจร โอ้มันเร็วไปแล้วเนี่ย ไม่ทันแล้ว เฮ้ย ใคร ไม่ เอาใหม่ ไม่ยอม game over กันเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามช่อง TheButterFlame
ไอโฆษณา วิ วิ ไอ เออ เออ นี่โอ้ย มันเชื่อมกันเหรอ มันเขียนที่สองอันไม่ได้เหรอ ไอ้ ไม่ ไม่ ไอ เอ้ย วี ฟึบจูอีกแล้ว เฮ้ย คอมโบ น้ำมูกไหล น้ำมูกไหล ซื้อน้ำมูกไปที เออ เออ ใครเขาปล่อยเด็กไม่สบายมาเล่น game เออ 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 อะไรวะเนี่ย เออ นี่ อย่า อย่า งานของเราคือการทำให้คุณถึงโดยไม่ปลอดภัย โอ้ย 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 โอ้ยไม่ทันละ โอ้ยไม่ทันละอ้าย วู้ว้าวว้าวเว้ยเย้ เย้ เออ ดับเบิลยูหลายแฉก ดับเบิลยูสามแฉก เอ้ย อ่ะ อ่ะ ดับเบิลยูสามแฉก เอ้ย เอ้ย กล่องสมบัติ ยังไม่ได้เขียนเลย โอ้ย โอ้ย โอ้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 เออ จุ๊ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ เออ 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 เอออ้า เฮ้ย ทำไมมัน โห พ่อมาแล้ว ซื้อน้ำมูกอีกสักที มา โอ้ย ล่วงช้าเหมือนกันนะ ดีแล้วอย่าล่วงเร็วเลย ล่วงเร็วมันจะ มัน นี่ ไปกันต่อ ไม่ถึงร้อยไม่พอ เออ เฮ้ย นี่ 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 อย่างมัน เออ ทั้งวันอะ ถึงพรุ่งนี้เช้ายังไม่จบ ไอ้ ตัวอะไรอะ เออมันดูหนักมากเลย นั่นเดี๋ยวช่วย ไอ้ ระเบิดไป ชิวๆไปเรื่อยๆ เพลินๆ จุ๊ เออ เซตไอ วิ จุ๊ <laughs> เฮ้ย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 อย่าเพิ่งเฮ้ย เอออ่า ร้อยยี่สิบเก้าไปต่อไปต่อ อึบอึบฮึบเออเออ ไปไปไป เออเออ โฆษณาอีกแล้วเหรอ
อย่าลืมเด้อ
เออเออเอออย่างมันเออเออช่วยกูด้วย
อย่าลืมกดติดตามเด้อ กดเด้อ
โหร้อยสามสิบแปด new high score score เออ เออเออ โอ้ช้าว่ะเริ่มมามันช้าเดี๋ยวนะคุณผู้หญิงคนนั้นทำอะไรได้ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว มาใช้ปากกาเล่นดีกว่า ได้เวลา เออเออ นี่ โอ้ย เออเล่นไปซื้อน้ำมูกไป นี่ อุ้ย อี มันไม่ใช่อุ้ย อี ยี่ อี ยี่ยี่ยี่ไอ้จะปักใจ ไอ้ใจใจ อะกุจุกกุจุกไอ เออ ไม่เล่นแล้ว ยากเกิน โอ้ยเอาขวดนั้นไปกรอกใส่ขวดนั้นเออใช่
อย่าลืมกดพอแล้วมันจะโฆษณาอะไรนักหนา
แล้วขวดนี้เอ้า อ่าจะทำอะไรอ๋อใช่แล้ววันนี้เราก็ต้อง ขอ ลาไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย มันไม่มันไม่ติดอ่ะ โอ้ยปากกามีปากกาเนี่ยใช้ชีวิตนำบอกว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว พอละเมื่อย เอ๊ะ ว้า เอ๊ะเอ้าไม่ติดอ่ะ เออ เออ อาเออ อู ไม่ติด เออ เออเออเออผิดอันเออเออ เออเออเออ อะอาวิ มันจัด เล่นไม่หยุดเลยว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีก จู เอ้ยแล้วบวกลบคูณหารโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ชิตโอ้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  อ้าย ไอ เออเออ เออมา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 ดิ อ่าบ๊ายบายทุกคนผมไม่ไหวกับโฆษณาแล้ว ต้องขอ บ๊ายบาย เจอกัน คลิปหน้า เจอกันโฆษณาหน้า เอ้ยทำไมมัน